หน่อยแล้ว ขอเสียงคนกดหนึ่งกดหนึ่งอ่ะกดหนึ่งมาใครอยากดูหมูเด้งกดหนึ่งกดหนึ่งให้หนูก่อน แล้ววันนี้เราต้องรอเลิกงามยามดีกดหนึ่งก่อนเร็ว เลย ขออนุญาตปัดขวาพี่ต้นมาแล้วหนึ่ง ใครอีกใครยังไม่กดหนึ่งไม่เด้งนะ พี่เนมาแล้วพี่ฟานมาแล้ว ใครไม่ได้กดหนึ่งไม่ได้ดูเด้งนะ191
DJ GEZ Music.
มีการบอกกว่าจะได้ดูกุนหนึ่งอีกพี่ เบอร์ผิด เอาให้ลุ้นก่อนไงพี่เน เดี๋ยวหาเพลงนี้ใช่ไหม มา นั่นเนี่ยอ๋อยอย ยอกเทสแล้ว ทำไมอ่ะ อุ้ยอ่ะนี่หมดเลย โอ้ยนี่โป แหม เนี่ยลูกสารจริง หมูเด้งทำกะอ่อน ยาวยาวยาวอะไรเนี่ย ยอก็ ฉันก็รู้นะว่าอะไร ยออีกยอ นั่นนี่ไง หยอกเหมือนเดิมหยอกไหม แบบนี้ต้องเข้าไปดูน้องเด้งในจอจะขาดจ้า ให้เต้าขวัญไม่ดีค่ะ เอาจริงเอาจริงไหมเอาจริงไหม เอาจริงไหม ไหนรอนะ เตรียมตัวนะ <laughs> ไม่ไปด้วย ของดีอ่ะพี่ต้นพี่โชคสวัสดีครับ น้องล้ำหน้าพี่ <laughs> รอก่อนรอก่อนแหม วัยรุ่นเลือดร้อนจังล่ะ ใครก็ได้เก็บตาหัวทีพูดได้จากการแล้ว นี่เป็นไหนน่านี่หรือเปล่า
DJ GEZ Music.
เอ๊ะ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  ขอบคุณค่ะ
DJ Gate Music.
หมูแดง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  หมูแดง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  แดงค่ะพี่เนค่ะ พี่นนท์ค่ะ พี่เนเจ้าค่ะพี่ต้นค่ะพี่ฟานค่ะ เฮ้ย จบแล้วจบแล้วหมูแดง ไปห้องน้ำทำไม อยากจะจ้างอย่างนี้วันนี้มีไหม เอาวนหมดเองกับพี่
จะโยกอยู่ในฟอร์ จะโยกอยู่ในฟอร์ ซ้ายขวาซ้ายจะอยากดูฉันยอหันหลังมาจะรอแค่เหลียวคงไม่เสียว
เด้งเด้งเด้ง <laughs> รถบัมหมดรอบ <laughs> หมดเด้งหนึ่งวิก็คุ้ม เอาจบแล้วแยกย้ายไป ชิมิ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 ได้เวลานอนฝันดี <laughs> เจ้าหมูเด้งไว้ที่บ้านเหรอฮะ ขอบคุณพี่ๆครับ ตั้งแต่เธออัพไซด์มาก็เด้งไม่อยู่นะก็ชอบเด้ง คุณขาดขวัญกำลังติดลม <laughs> เอาไม่ เป็นไง เอาไก่ยังมีคนหมักเอาขังต้องมีคนใหม่ พี่ขาพี่ขาพี่ขา พี่เนจาวูขาเดจมูขา พี่เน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  พี่นนท์จ๋า พี่ดอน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 พี่ฝานพี่ฝานพี่ฝานพี่ต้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 น ฟักฟ้า พี่ต้นจ๋าจ๋าพี่ต้นขาขาพี่เบียร์อยู่ไหม จะเรียกฉันแล้วใจฉันไม่ดีอะ เสียงแบบนี้ พี่นนท์ขา พี่นนท์จ๋าพี่เนขา พี่เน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  พี่ยูยาวอะดิงอ่ะ พี่เนขา มันมีเนเยอะเจ้าภาพ พรุ่งนี้รับป่วยครับ เจ็บข้อมือ ชิมิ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  พี่นี้ค่ะไม่ไหวแล้ว ขนลุกใจไม่ดีว่ะ พี่ยูยาวันนี้มาดึกจังขอบคุณเจส้มค่ะ พี่ยูยาค่ะ พี่ยูยา
2 บวก 2ได้4 4 บวก 4ได้
พี่โยยาค่ะเหนื่อยไหม
พี่จะเอาให้แหลก
งานเหนื่อยไหม
แปลกเจอที่แยก
อยู่คนเดียวอีกทำไงเลยเนี่ย
จะโยกในฟลอร์ซ้ายขวาซ้ายจะย้ายด้วยสุดยอ หันหลังมาสุดลอย
เขาบอกหันหลังมา
เสียวกับผมหรอก อกไก่ต้องมีคนใหม่ อกหักต้องมีคนใหม่ใจผมมันไม่มีใครใจผมมันมีแต่คุณ
พี่ตอนจ๋า
กับใครตุนจีบน้อง
บริการน้อง
พี่ไม่ค่อยได้จัง
คนนี้ ผมลำบากเลยอะ พี่ดอนพี่ดอนพี่ดอนจ๋าจ๋าพี่เนยคะคะพี่เนยคะคะ